ดีม
น้อง
ดีมหันมาหาป้าย่าที่ลูก
เมื่อคืนไปดูคอนเสิร์ตที่ไหนอะ ไม่เห็นมาชวนบ้างเลย
ที่แอดคาราบาวครับ
เหรอ
เดี๋ยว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 
ไม่เห็นมาชวนเลย
เดี๋ยวนิ่มถามที่ห้อยนี่คือยังไงมันยังไง
อ๋อรองเท้าปีนเขาครับ
อันนี้ที่
รองเท้าพี่เขาแล้ว
ทำไมต้องปีนเขาอะ
เดี๋ยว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 
ปีนเราไม่ได้เหรอ
ผมชอบประชนภัยครับ
ไอ้
ปีนเราไม่ได้เหรอต้องปีนเขาอะ
ไอ้แม่ก็ เพลงปิดก่อนนะเนี่ย
ปิดเพลงก่อนได้ไหม
ปิดไปก่อนปิดก่อนเพิ่งปิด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 
เดี๋ยวเรา
เมืองล่างเป็นอันน้ำใส
ปิดก่อนปิดยัง เออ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 
ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใ
เอ
นั่นแน่
บ
อ พอเอาแค่นั้นพอ
เราซื้อฟืนไปช่วยกันต้มไก่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้าทำไมหนูไม่ถือแล้วลูกเอาไปห้อยคอเพื่อ
ครับ
เอาไปห้อยคอเพื่อ
มันมีสรรพคุณ
สรรพคุณอะไรลูกอ่ะอ่ะ
ยาต้มครับ
เออ
หรือกินยานี่เอง
เออ
แล้วเมื่อคืนไปดูคอนเสิร์ตที่ไหนอะ
อ๋อ ดูคอนเสิร์ตอยู่บ้านหมอปลานี่เองครับ
แล้วไม่เห็นมาชวนกันบ้างเลย
เออเลยเออ
ฮะ
ไม่เห็นมาชวนพี่นิ่มเลย
ผมฝันดีเลยเมื่อคืนเนี่ย
เออ เออฝันเพราะอะไรวันนี้
ฝันดี หวย
ฝันว่า
มีตัวเลขหน่อยไหม
840ครับ
840
840โอเคเลยลูกเดี๋ยวเล่นให้
840
เออ 840ใช่ไหมลูก 840
ใช่ครับ เดี๋ยวเอาฟืนไปต้มไก่เลยครับวันนี้
เออเออแหมนี่รู้สึกว่าคนชอบตัวเลขนี้มากเลยอ่ะ
หรือเอากา
เออ
น้ำ
เออ
ไปต้มน้ำกินกาแฟก็ได้ครับ
แล้วไปเจาะรูทำไมอ่ะแล้วไปเจาะรูทำไม
นี่ นี่เดี๋ยว
อ๋อ อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก้อง
อุปสรรคเหมือนทางลูกรังครับ
แม่ก้องแม่ก้องดูที่กระเป๋าต้องสองใบโอ้โหเงินเยอะ
นี่ครับ
ไอ้ไม่ได้ตรวจตรงนี้มันมี
เงินเดี๋ยวเงินเยอะ
ใบนี้ครั
อะไรเยอะ
มากเหรอเงินเยอะมากไงลูก
บ
อันนี้อะไรอะหนู
อันนี้
ฮะ
มันมีของผิดกฎหมายไหมลูก
โอ้โหรองเท้าก็ห้อย
อ๋อ ครับ
ว้าย
รองเท้าก็ห้อย
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ยาเส้น
เยอะอย่า
มันไม่ใช่แล้วพี่เยอะ
อย่า
ยาเส้นเลยครับ
พี่เยอะพี่เยอะ
เออเยอะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แล้วนี่อะไรอะพี่เยอะ
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
มันไม่ใช่แล้ว
อืม
อ๋อ อันนี้ครับไฟลอยครับ
เก่งมากน้องเมม
เอออันนี้ก็ไฟ
หาตื่นเองแล้วกินข้าวเยี่ยมมาก
ไฟลอย
อันนี้ก็ไฟ
โอเคไม่ต้องให้แม่ย่าเหนื่อย
ครับ อันนี้อะไรครับ
เก็บก่อนนะเก็บก่อน
อันนี้ครับ
อันนี้ได้
อ๋อ
เก็บก่อนเออ
สายช็อกหูครับ
สายทอกหู
ใช่ครับ
อะไรนะอะไรนะไหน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 เขาเรียกอะไรไหนหยิบมาดูดิ
สาย ทอกหู
ไหน
สายช็อกหูครับ
ไหนหยิบมาดูดิมันคืออะไร
สายทอกหู
สายทอกหูโอเค
ครับ อันนี้กรรไกรตัดนิ้วครับ
อ๋อตัดนิ้วไม่ตัดเล็บเหรอ
ไม่ตัดนะตัดนิ้วครับ
อ๋อตัดนิ้วโอเคสายทอกหูนะคะ เออที่
แล้ว
ตัดนิ้วครับ
ต้องเข้าใจด้วยเขาเรียกสายทอกหูแล้วนั่น
นี่เขาเรียกสายอะไร
สายคล้องคอครับ
อะไร
สาย
อันนี้ใส่ทอกคอ
ครับ
เมื่อกี้ทอกหู
ช็อกหู
และอันนี้ทอกคอ
ช็อกคอ
แหม่เอ้ยแต่ละคนดีๆทั้งนั้น
อันนี้ช็อกทู
ไหน
ทู
โอ้โห
อันเนี้ย
เฮ้ยเราสักด้วยเหรอสักหรือเพ้น
ครับ โอ้ ไอ
ไอ้มันตัวอะไรเนี่ยมันตัวอะไร
อันนี้
ตัวอะไร
ชอบเก่งไง
หนุมานแบกแก๊สครับ
แบกหนุมานแบกแก๊สใช่เขาทำอยู่ร้านแก๊ส
ใช่ แล้ว
อ๋อร้านแก๊สเหรอ
เออหนุมาน
ใช่อันนี้
อ๋อแต่ก่อนหนูเป็นหนุมานเหรอลูก
แบกแก๊ส
ดวงอาทิตย์ส่องแสงครับ
เออจะถามอยู่พอดี <laughs> บอกพอดีเลยดวงอาทิตย์ส่องแสงตอนนี้
มาที่ส่องแสง
ครับ
ยังไม่ส่องใช่ไหม
ยังไม่ส่องครับ
อ๋อยังไม่ส่องเดี๋ยวใช้สายถึงจะส่องใช่ไหม
สายๆถึงจะส่อง
เออ
อ๋อที่ส่องแสง
ครับ
ส่องแสง
ก็เหมือนกับสายชาร์จอะครับที่คอยชาร์จแบตอะ
อ๋อมันแสง อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
แล้วหนูกินข้าวยังเนี่ย
ผมเหรอยังไม่กินครับ
จริง ไม่กินอ่ะ
ผมกินแต่ขนมครับ
น้ำมันไม่กินข้าวอ่ะ
กินข้าวก่อนไหม
อิ่มครับ
อิ่ม แล้วกินขนมอิ่มเหรอลูก
อิ่มครับ ขนมลูกตาลด้วยนะ
เออแล้วกินวันละกี่บาทต่อวันน่ะหนูอะ
วันละ 10 บาทหรือ20
เหรอ
หรือ2 อัน 50ก็ได้ครับ
สองอัน50แล้วใครให้
2,050มันไม่ใช่แล้ว
เออแล้วใคร
ใช่ครับ
มันอย่างอื่นแล้ว
เออ
ใช่ครับ
2,050เนี่ย
2 อัน 50 ครับ
อ๋อสองอัน50ที่ไหนซื้อมา
2,050นี่มันอย่างอื่น
ที่ไหนอ่ะ
หรือ 2 อัน
แล้วไม่ใช่
30 25ก็ได้ครับ
เนี่ย
เออไปซื้อที่ไหนมาว่าสองอัน
อ๋อมีบ้านหมอปลาที่เดียวครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อขนมลูกตาลนี่มีบ้านหมอปลาถึงเดียว
อ๋อเหรอโอ้ยขนม
เออ
มีที่นี่ที่เดียว
ตาล ชอบกินเหรอลูกขนมตาลอ่ะ
ชอบกินอร่อยครับ
เหรอ อร่อยเออ
อร่อยเหมือนคนเลยครับ
เออที่นี่เมืองเพชรเนี่ยเขาจะพูดหวาน
เฮ้ย อะไรเป็นคน
ใช่ไอ้หนุ่มเมืองเพชร
นะเป็นเมืองเพชรน่ะ เออ
รักเธอเม็ดใจ
เออ
แฟนยังไม่ตาย ยังหาใหม่ได้
โอเคเยี่ยมลูกไหนบอกพี่นิ่มนี่แฟนเราชื่ออะไรบอก
เยี่ยมมากเลย ฉันชื่ออะไร
ชื่อเหรอ
เออ
ก็อย่างกับท้องฟ้าครับ
ชื่ออะไรวะท้องฟ้าน้องฟ้าเหรอ
ก็เหมือนกับพระอาทิตย์ที่คอยส่องแสงให้ผมเอง
โอ้โห
พระจันทร์เขาชื่อจันทร์เหรอหรือชื่อว่าพระอาทิตย์พระจันทร์
ก็ไม่รู้เลยครับ ผมยังตามหายังไม่เจอเลย
เอ้า
<laughs> ตามหาไม่เจอ
เขาเป็นลมเป็นอากาศ
ใช่ครับ ก็เหมือนกับแม่ผมเองครับ
เออ นะแต่ละคนมุมมอง
ก็เหมือนกับแก้วกระโจกอะครับ
มันแก้วกับโจก
นะ เคสยาแต่ก็ไม่อันตรายนะน่ารักงี้ทั้งวัน
แก้วกับโจก แก้วกับโจก
ชอบออกกำลังกายชอบเต้น
ใช่
มันคู่กันอย่างนี้
นะเขามีความสุขด้านนี้นะคะมีความสุขด้านนี้
ใช่ครับมันคู่กันเลยครับ
กลางวันกับกลางคืน
ใช่ครับ
สนุกสนานแต่ละวันละวันของเขานะน้องดี
นี่ เดี๋ยวผมว่าจะไปเสริมหน่อย
เสริมอะไรอ่ะ
เสริมเรา
เสริม
เสริมเขา
เขา ไม่ใช่เสริมเรานะ
เสริมขา
เสริมเขา
โอเคจะเสริมเราได้
เหรอโอเคลูกโอเคเยี่ยมเยี่ยม
เยอะ ได้
แม่แต่ละคน
เสริมเขา
เสริมเขาแล้ว
ไปหาหมอที่โน่นหน่อย ให้เหนื่อยกันก็ ยังไม่ผม ก็มา ตั้งใจกันนะ
นี่
ไปแล้วเอายังไม่ได้เลย
เฮ้ยสมจิต วันนี้เธอต้องดูแลบ้านแทนนะอาจารย์หมอไม่อยู่นะเออเธอต้องดูแลบ้านแทนนะ
มันอยู่เนี่ย ก็แปลกเลยพี่
นี่หมอปลาบอก
รู้แล้วนั่นแหละ
นี่ ให้ดูแล
มานั่งเล่นแล้วก็ค่อยขึ้นรถออกได้ไหมเราไปมาปัดก้อนคนที่สองจะเขา
เออ เออ
เนี่ยที่เขาจะแล้ว
ถามเขาที่เขาเป็นอะไร
อีก3 นาทีอ่ะ มึงไม่เห็นแล้วมึงรู้ได้ไง
เนี่ยก็
อย่าเข้านิ่งก่อนดิยังไม่ออกไปไม่ได้
ไม่แขนจะเป็นอะไรถึงชาซะ
เราจะไก่ย่างไหมบันลาด
เออเออ
ยางมัดผม
ทำไมอ่ะ
เขามาติดบันลังทางของเราเลย มียางมัดผมไหมเส้นอะไร
ที่พี่แบมไม่แบมเนี่ยขอพี่แบมดิ
สีโดนสีแบมยาจะเส้นไหม
โดนสีสีอะไรไม่รู้
เขาไปเอาด้วย
เออ โดนสีพี่แบม
มันเป็น
มันบอกมันโดนสีสีอะไร
โดนสีอะไรอ่ะ
สี
บางมันทาดิปูนแห้งอ่ะ
เออ
ไม่ล้างออก
เอาไปค้นอะไรนะ
เออ
ยางอะไรหลายเส้น
เขาแอบบุหรี่ไว้ด้วย
เอายางสมนุกว่า ผมเริ่มต้นหน่อย
เดี๋ยว เฮียนัดไปไหน
ไม่ใช่ เอามันหลายคน ผมเพิ่งเก็บคนมาได้
เฮียนัดไปไหน
พี่แบมเมื่อคืนเฮียนัทเขานอนเปล่า
ยังไง ฮะ
เมื่อคืนเฮียนัดนอนได้เปล่า
พี่แบมเออ
เนี่ยนัดมีเด็กหลายแล้ว
เหรอ
อ้าวทำไม
ว้าย
คนนั้นก็มีแล้ว
ไม่ไหวหรอกเราก็แอบชอบอยู่
ทำไมอ่ะ
อยากเห็นไหมเสื้อสีน้ำเงิน
เออทำไมอ่ะ
อยู่ข้างบนเสื้อจริงๆอ่ะอย่างนี้คือ
ทำไมนะ เมื่อคืนแกนอนกับใครอะ
ที่ไหนอะ
แกเข้าห้องถูกเปล่าหรอพี่แบม
นอนกับใครคาดผมอ่ะ
เฮียนัด ฮะ
บ้านผมครับ
จะหาอะไรสักอย่าง
หาอะไรแล้ว
หาทางนวดให้อะไร
ไม่เอา
เออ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 
ไม่ใช่ยายหน่อยนะ เดินไปเรียกมันมาบอกร้านไป
เที่ยวมึงบอกประกาศไหมไง
ไปเรียกเลยบอกมึงไม่รู้เวลากันไงไป
จะตึกใจขึ้นมา
เวลา
เออ
ก็จะมาครบแล้ว
อืม
ไปเรียกมันมานั่นน่ะไม่มีใครมา
มึงปาเลือกเอง เดี๋ยวจะหมด
ลุงป้าเขาไม่เรียกหรอก เรียก
ไอ้คนออกมาได้ก้อนสองคนน่ะ
เดี๋ยวก่อนสมจิต
ว่า
อันนี้อะไรเป็นแผลพอกหรืออะไร มันเป็นอะไรแขนเนี่ย
ที่แรกมันเป็นผื่นไอ้เป็นตุ่ม
เป็นตุ่ม
น้ำมันจะทะลุขึ้นมาจากทั้งบ้าน
เออแล้วเอาอะไรพอกน่ะ ดินสอพองเหรอ
สี
สีพอก
ปูนแห้งอ่ะเขาเรียกปูนน้ำหรือเปล่า
เออ
ไอ้บางมันทาอะไรวะ
เออ
ทาแบบนี้
อ๋อ เออ <laughs> เท้าผนังเหรอ
มันเป็น เตียงนะหมอ
สีน้ำมันนั่นน่ะ
ไหน
นั่นแน่ที่แขนน่ะ
นึกว่าแขนเป็นอะไร
เออสีน้ำมัน
เออนึกว่าแขนเป็นอะไร
เนี่ย บอกบังอะเนี่ยมันก่อกวนจากสิ่งของที่ว่าคนอื่นมันช่วยได้
เนาะทำไมบางให้บางมาทำอย่างนั้นน่ะ
บางเอกชอบแกหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ประชดนะประนามอ่ะ
เออไม่ได้ไปช่วยประนามนะ
จานเลย ไอ้หมายว่าลุง
อืม
สายสิญจน์พี่ติงอ่ะ
อืม
ไอ้นี่ก็จะออกรถขายลอตเตอรี่อย่างเดียว
เอามาให้พี่แบม
เขาบอกให้เข้าไปล่วงเลยอย่างเดียวกับลูกชายมันอ่ะ
อืม
ถูกไหมญาติมึงทั้งนั้นบอกต้าจะโดนยังกูกับบียึดเป็นยังบอกให้ป้าด้วยว่าทรัพย์สินสมสร้างอ่ะมันไม่มีหรอกพี่ รถจะลอยออกคือผีแล้วเตย
อืม
เยยอ่ะ ใช่ไหม
แล้วเฮียนัดกลับไปยังเนี่ย
เออยัง ผู้เลยฮะ
เฮียนัดกลับ
พระที่ไหนมันคบคู่ครอง กูไม่เห็นมันเลย
อ้าว
ไปออนไลน์กินข้าวเสร็จกับโย
อืม
ไปหาแฟนว่าจะพาอีบีไปนอนใช่เหรอตามนอนคนเดียวไปแล้วไปหาคนนั้นแล้วแล้วลุงน้ำเบากับแฟนลุงป่าน
<laughs> บี
ตึกก็ขึ้นมาแล้ว
อืม
ลุงปลาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อยู่มึงไปตามทำไม
ไม่
จะพากันไปโรงพยาบาลไปด้วยไหม
สมจิตไหมเนี่ยเดี๋ยวเธอถาม ผู้ใหญ่ปานะวันนี้ผู้ใหญ่ปาอยู่ไหมถามนะ
ก็คน ไม่อยู่ของทุกวัน
เออถามเขาคนที่มึงยังไม่รู้อะไรเลยมึงเออเองได้ไง
ไหนอะ
เองจะบอกเขาทำไมว่าเราจะไปโรงพยาบาลเปล่า
เออ เดี๋ยวถ้าผู้ใหญ่ปาไม่อยู่อ่ะสมจิตต้องดูแลบ้านแทนนะ
มันอยู่ในตลาดนี่
มันหน้าที่เธอ
ป้าจะไปไหนไม่ใช่ป้าก็อยู่กับเรื่องคำข้าไม้
คนละเรื่องคุยมันเรื่องเดียวกันดีวะ
ต่อ 191ดีกว่า เจ็บ เห็นแล้วเขาว่าไม่อยากยุ่งเลยนะรับผิดชอบให้นะเลยนะ
อืม
ไปก่อเข้ามา
อืม
เราไม่อยากก่อเรื่องนะพวกมึงเข้าใจไหม
อืม
เรามีปัญหาไหมมีปัญหาที่ว่ามันไม่รับผิดชอบให้เนี่ยที่ไปดูว่า
ไม่อยากก่อเรื่อง
มันต้องอยู่ที่คนใช่ไหมวันที่ว่า บ้านเลขที่มันจะรู้ได้ไงว่าตัวข้างล่างมันแรงมากพุ่งว่ามันสองคนมัน นั่นแหละตัวการ ครั้งแรกที่พวกไม่เอากูไปให้ยังยิงแม่งกระเด็นเลยแตกไปเสื้อ
เอาง่ายๆวันเนี้ย มีเลขอะไรให้ไหมวันนี้จะเสี่ยงโชคเนี่ย มีเลขไหม
ถามยุทธเอายังไม่ออกขายหวย
วันนี้มีเลขอะไร
ซื้อไหมล่ะ
ซื้อดิเธอบอกเลขที่มาที่จะซื้อไง
ตัวกูอ่ะ
ลอตเตอรี่มาแล้วเนี่ยรออยู่นะเนี่ย
ซื้อไปเถอะเอาเงินมาดิ เอาให้ปลาเอาเจ้าจะได้โดนลอตเตอรี่รายใหญ่นะ
เลข จะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมีเลขอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันจะซื้อให้
ไม่มีเงิน
วันนั้นแกซื้อของไม่ได้จ่ายตังค์เลย
ไม่
เออ
ต้องห่วงข้างหน้ามี
ที่มา
มีไม่ได้เพราะจำได้อยู่ไม่ได้บ้า
เดี๋ยวให้เลขนี่ลอตเตอรี่มาคอยแล้วเนี่ย
840
ยังไม่มีเลขเลย
ซื้อไปเถอะใครมีตังค์เอาใจให้ได้ซื้อไปเถอะ
บอกเลขบอกเลขเฉยๆ
ไม่ต้องบอกกูไม่ใช่ผีหรอกมีไส้ที่กับเรา
เอ้าไม่บอกเลขจะซื้อได้ยังไงวันนี้
ไปสิหันไปดูเลข
ไม่ได้กูจะเอาอย่างเอาบ้านเจ้าอยู่ที่ไหน
ลอตเตอรี่เขามาคอยแล้วเนี่ย
ใช่ไหมคือ32,000อ่ะ23,000อันสองอ่ะ ไม่บอกแล้วจะเอาเงินที่ไหนซื้อละจ๊ะฉันไม่ใช่ญาติคุณหนูพี่สาวคุณนะ
ไม่ใช่เธอก็บอกเลขฉันมาเนี่ยฉันซื้อให้เธอไง
ไม่บอกเลยว่าคนนี้ขี้รักพี่ เราเจี๊ยกอ่ะ
ไม่บอกเลขจะซื้อได้ยังไง
ไม่บอกแล้วมีเงินที่ไหนบอกไหมให้บอกคนอื่นเลยกูไม่ซื้อกูมีตังค์กินไม่ต้องจ่ายพวกมึง
บอกเลข
กูไม่บอก เอามึงลืมอะไรหรือเปล่า
มีการห่วงเลขด้วยเฮ้ยมีการห่วงเลขด้วย
คนเขาไม่บอกยังจะมีเงินมาซื้อได้ออกได้ไง
เออ
หน้าด้านอยากได้บ้างก็ไปคุยอยู่กับพ่อใหญ่ปลาอยู่นี่นะลุง
ไม่แดมดูวัน
เปิดไฟไว้เองอ่ะน้ำไฟฟ้าผมงัดก็ได้ บอกเงินคนอื่นเขาดิเงินเดือนเจ้ามีที่ไหนอ่ะเขาไม่รู้จักเจ้ากับพ่อใหญ่ปลาเลยเปลี่ยนคนที่มาออกนี่ไง
พูดถึงตัวเลขไปให้มันเรื่องเดียวกันดี
ซื้อก็เอาเงินมาซื้อที่เสื้อผ้ากางเกงสีดำ
บอกเลขมาก่อน
เอาเงินไปซื้อเองเหอะซื้อกับยันหน่อยนู่นญาติกูก้อยอ่ะ
ก็บอกเลขมาสิจะซื้อมันไม่มีเลข
ซื้อไปเองเงินกูไม่รับผิดชอบให้
บอกตัวเลขไม่ได้เกี่ยวกับเงิน
กูไม่บอก บางโทรศัพท์ซะ
คุยให้มันเรื่องเดียวกันดิวะ
อยากบอก
เออไม่อยากบอกว่า
อยากตาเต็มมาก่อน
FC จะอดแล้วมั้งแฮวแล้วมั้งวันเนี้ย
อยากพูดตรงๆอ่ะพอดี ปะทะได้ไม่อยากบอก หันทางแงงเลยนะเพื่อน
เออ
ไม่อยากบอกไงไม่อยากออกมาก็แล้วแต่
เออเออ
บอกไปแล้วซื้อไม่ได้ซื้อกินเองให้ได้ก่อนบ้านเราไม่ได้เนาะ